นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้เนี่ยนะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นเนี่ยด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับปัญหา แล้วก็วิธีทางแก้ไขแล้วก็ดูว่า นะไอความละเอียดรอบคอบของคนแต่ละคนเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกัน ซึ่งในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวครูจะบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนี้รถคันนี้เข้ามาตอนประมาณเกือบเที่ยงครึ่ง นะตอนที่ครูกำลังกินข้าวกลางวันอยู่ครูก็ยังบอกว่าเดี๋ยววันเนี้ย กินข้าวอยู่เนี่ย จะมีใครมาให้ซ่อมรถไหมนะกินไปไม่กี่คำเองครับแม่ค้าขายขนมครกมาบอกว่าครู ไปดูรถให้หน่อยโซ่มันหลุด นะครับรถมันวิ่งไม่ได้ นะ ครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวดูให้ครับแต่เดี๋ยวขอกินข้าวให้เสร็จก่อนแต่ขอทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่ารถอะไรยังไง ก็บอกว่าเป็นรถซูซูกิพ่วงข้างที่ใช้ขายขนมครกโอเคครับครูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะแม่ค้าไปเข็นมานะครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะรถพ่วงข้างขายขนมครกเพราะว่ามันขับไม่ได้เนี่ยนะครับเพราะว่า ฟันสเตอร์หลังเนี่ยนะครับสภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยที่มันหลุดมาแล้วมันหลุดอันนี้เป็นสเตอร์ตาสมอเรือมั้งครับนะครับ นะฮะ นะแล้วทีเนี้ยวันเนี้ยมันมีรถฟีโน่มาเปลี่ยนพวกคลัตช์พวกสายพานพวกเม็ดด้วย ก็เลยให้พี่ปุ้ยเนี่ยการนักเรียนที่เรียนรอบเช้าบ่ายเนี่ยช่วยกันถอดอะไหล่ ไอ้คันนี้ก็ถอดจากพ่วงข้างออกมาเพื่อมาทำอย่างนี้มันจะได้ง่าย นะและหลายคนบอกว่าทำในตัวพ่วงข้างเลยก็ได้นะครับไอ้คนที่พูดแบบนี้คือไม่ได้ทำที่หน้างานไม่ทราบนะครับ ก็เลื้อยออกมาเสร็จก็ให้เขาถอดโซ่สเตอร์แล้วก็ไปเทียบเป็นตัวอย่าง ย้ำเลยนะครับครูบอกว่าเอาสเตอร์หน้าสเตอร์หลังไปด้วยแล้วไปเทียบดูรูให้ตรง นะครับแล้วก็ แยกย้ายกันไปทำงานนะ ก็บ่าย 4 โมงเย็นวันนี้เป็นวันจันทร์ครูต้องอยู่เวรรับสมัครในช่วง 4 โมงถึง 5 โมงเย็น นะครูก็ไปอยู่เวรก็ปล่อยให้พี่ปุ้ยกับนักเรียนรอบเช้าบ่ายที่เหลืออยู่อีก2 หรือ 3 คนเนี่ยช่วย นะ พอครูออกเวรมาตอน5 โมงเย็นครูก็เห็นเขากำลังหมุนล้อกันอยู่เนี่ย นะครับเขาก็แจ้งครูว่า เวลาหมุนล้อเนี่ย เสียงโซ่สเตอร์มันจะดังแกลบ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  นะครูก็เลยถามว่าแล้วมันเป็นที่อะไร พี่ปุ้ยเขาก็บอกว่าสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังเนี่ยมันไม่ตรงกันมันเอียงมันเบี้ยว ครูก็ถามว่ามันเบี้ยวเพราะอะไรเขาก็บอกว่าสวิงอาร์มมันเบี้ยว อันนี้ฟังนะครับนี่คือมาถ่ายทอดประสบการณ์ไม่ได้มาบัฟมา discredit หรือมาว่าใครนะครับ นะตอนที่พูดเนี่ยนักเรียนก็มีอยู่นักเรียนรอบค่ำก็มาเป็นพยานได้อยู่หนึ่งคน นะครับเขาบอกว่าสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังมันเบี้ยวโซ่มันเลยบิด แล้วมันดังที่โซ่ครูเลยบอกว่าเอาโอเคงั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตดูเองนะครับครูก็ลองมาหมุนโอเคมันดังจริง ดังอย่างที่เขาบอก พอมันดังอย่างที่เขาบอกครูก็บอกนักเรียนว่างั้นปลดข้อต่อโซ่เอาโซ่ออกไปให้ครูหน่อย พอเอาโซ่ออกไปเสร็จปุ๊บนี่สมมุติว่าอันนี้คือสเตอร์ที่เขาซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ซึ่งตัวเนี้ยครูไม่ได้โทษพี่ปุ้ยนะเพราะว่าร้านเป็นคนจัดอะไหล่มาให้แต่พี่ปุ้ยเป็นคนใส่ ครูก็มาหมุนสเตอร์หน้าหมุนไปดึงเข้าดึงออกนะครับสิ่งที่เจอก็คือ เนี่ยนะ ของใหม่ก็เป็นอย่างนี้นะตอนนี้ให้เขาไปเปลี่ยนอยู่นี่ครับมันอาจจะไกลนะเนี่ยมันคอนเนี่ยเดินหน้าถอยหลังเนี่ยคือมันคอนเยอะมากแบบนี้เลย หลายๆท่านอาจจะบอกว่าตัวแกนสเตอร์หรือเพลาสเตอร์มันสึกอันนั้นก็ใช่ส่วนหนึ่ง เนี่ยนะปัญหาเนี่ยนะเดินหน้าถอยหลังก็ใช่คอนแล้วพอดันเข้าแล้วดึงออกเนี่ยระยะคอนจากตรงเนี้ยมันประมาณเกือบ5 มิล ซึ่งมันผิดปกติใช่ไหมครับที่มันจะคอนเข้าคอนออกอย่างนี้ นะฮะ มันผิดปกติแล้วนะครับครูก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นรถเก่า นะมันเคยผ่านการเปลี่ยนมาจากที่อื่นครูก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้เป็นตัวกิ๊บล็อกอย่างนี้จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ดูว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันใช้กิ๊บล็อกหรือมันใช้แผ่นล็อก เพราะว่าสเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมันดันมีรูยึดไอ้ตัวแผ่นล็อกเนี่ยเหมือน Honda ครูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพิสูจน์กันใช้คำว่าเดี๋ยวเราพิสูจน์กัน ให้ไปถอดตัวแผ่นล็อกจากรถ Honda Nova โรงเรียนมา พี่ปุ้ยก็ยืนยันอยู่อย่างเดียวว่ามันใช้กิ๊บล็อกมันใช้กิ๊บล็อกครูก็บอกว่ารู้เพราะตอนที่ถอดครูบอกให้เด็กนักเรียนเนี่ยแปลครีมทางแหวนมาถอดไอ้กิ๊บล็อก เห็นอยู่ว่ามันใส่กิ๊บล็อกมา แต่ว่ามันถูกหรือมันผิดยังไม่รู้นี่คือมันพิสูจน์ คุณจะมาบอกว่ามันใช้แต่กิ๊บล็อกกิ๊บล็อกอย่างเดียวไม่ได้ นะเพราะว่าเนี่ยมันคอนอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับท่านอาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยคอนเข้าคอนออกเยอะมาก ก็ไปถอดไอตัวแผ่นล็อกมาปรากฏว่าเอาแผ่นล็อกมาเนี่ยใส่แล้วมันใส่ไม่ได้ ก็ตัดปัญหาไป มันไม่ได้ใช้ตัวแผ่นล็อกแสดงมันต้องใช้เป็นในตัวกิ๊บล็อกตัวนี้ ทีนี้ พอมันใช้กิ๊บล็อกตัวเนี้ยแล้วทำไมสเตอร์ใหม่เนี่ยไอเดินหน้าถอยหลังก็คอน ดึงเข้าดึงออกก็คอนก็ลุนเยอะ ครูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปเอาสเตอร์หน้าของ Suzuki RC ที่ครูซ่อมอยู่ RC 100 พอเอาสเตอร์หน้า Suzuki RC 100มาใส่เข้าไปนะครับไอระยะคอนเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันน้อยมาก แล้วพอใส่เข้าไประยะลุนเนี่ยมันมีแค่นิดเดียว นั่นหมายความว่าพอใส่ตัวกิ๊บล็อกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีระยะลุนอยู่หน่อยหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วเพื่อความชัวร์อีก ก็ไปเอาสเตอร์หน้าของเดิมที่เขาถอดใส่ถุงไว้เรียบร้อยเพื่อจะคืนเจ้าของเอามาลอง เหมือนกันเลยครับพอสเตอร์หน้าของเดิมมาใส่ระยะคอนเดินหน้าถอยหลังมีนิดเดียว ระยะคอนดึงเข้าออกระยะลุนดึงเข้าออกก็มีนิดเดียว นั่นก็แสดงว่าทางร้านเนี่ย ให้สเตอร์หน้ามาผิด เขาจะให้ของ Honda หรือของอะไรมาครูไม่สนใจคือมันผิด นะครับเพราะว่าสเตอร์ของเก่าของมันเนี่ยมันจะไม่มีรูยึดน็อต2ตัวตรงนี้มันเป็นแค่สเตอร์หน้าแบบตันๆนะที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้ว่าหรือตำหนิอะไรเพียงอยากจะบอกว่าบางทีพอมันมีปัญหาเนี่ย แล้วคุณไม่ได้รู้ถึงปัญหาที่แท้จริงคุณจะบอกว่าเป็นเพราะว่าคุณดูแล้วสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังมันเอียงหรือมันเบี้ยว คุณอาจจะบอกว่ามันเป็นเพราะว่า มันเป็นรถพ่วงข้างไอตัวแกนหรือเพลาสเตอร์มันสึก แล้วคุณก็ปล่อยงานนี้ออกไป ส่งงานนี้ออกไป ถ้ามันเป็นที่ร้านคุณอันเนี้ยครูไม่ไปยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนทำ แต่ที่เนี่ยมันทำอยู่ที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นแค่หมุนล้อเนี่ยมันก็ดังแล้วแคลบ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  แล้วถ้ายิ่งไปขี่มันจะดังขนาดไหนพอมันดังปุ๊บเจ้าของก็ต้องสงสัยว่าวันเนี้ยท่านเสียตังค์เปลี่ยนโซ่สเตอร์พระอาทิตย์ใหม่เนี่ย 428H ข้อหนาเนี่ยแล้วทำไมมันดัง เกิดมีคนถามแม่ค้าก็ตอบว่าอ๋อมันดังเพราะว่าไปให้อาจารย์ที่โรงเรียนเขาเปลี่ยน ครูมานั่งดูแต่ให้พี่ปุ้ยกับนักเรียนนะทำ เขาก็จะคิดว่าครูเนี่ยเป็นคนทำหรือถ้าเกิดครูไม่ได้เป็นคนทำเนี่ยแล้วครูทำไมไม่ตรวจสอบและปล่อยงานออกไป ที่กล่าวมาแสดงว่าการทำงานเนี่ยนะครับมันต้องละเอียดรอบคอบมีการตรวจสอบก่อนที่จะส่งงาน เพราะถ้าเกิดครูไม่มาตรวจสอบครูบอกว่า รถมันเก่าแล้วผมเชื่อคุณมันเอียงมันเบี้ยวส่งงานไป นะคนที่โดนตำหนิสุดท้ายคือไม่พ้นครูอยู่ดี นะแค่งานโซ่สเตอร์นะครับ นะทำงานมาตั้งนานแล้วใส่ไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูเอาเข้าไปใกล้ๆนะครับ เนี่ยมันอาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะนี่มันก็6 โมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวครูเปิดไฟให้ เดี๋ยวครูเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวท่านจะได้เห็นว่ามันรุนหรือมันคอนยังไงนะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ อาจจะมุมเอียงไปนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากันนะครับนี่นะฮะเนี่ยนะ เนี่ยไอสเตอร์ใหม่ที่เขาให้มาก็คือรุ่นนี้ท่านดูนะครับนี่มันคอนอย่างนี้เลยนะครับนี่คอนอย่างนี้เลยเนี่ย นี่นะเนี่ยมันผิดปกติแล้วนะครับนี่มันผิดปกติแล้วหนึ่งมันเยอะมาก เราอาจจะมองว่ามันเป็นเพราะว่าไอตัวแกนหรือเพลาสเตอร์ตรงหัวตรงนี้มันสึกก็คือใช่แต่มันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ เนี่ยนะครับแล้วที่ครูบอกต่อไปเนี่ยพอเราใส่ปิดล็อกเนี่ยนะครับเนี่ยมันคอนเข้าคอนออกอย่างนี้เลยครับเนี่ย จากตัวกิ๊บล็อกเนี่ยเข้าไปเนี่ยจนเข้ามันสุดเนี่ยประมาณ เกิน5 มิลขึ้นไปอะครับเอาง่ายๆคือเกือบเกือบเซนซึ่งมันผิดปกติอยู่แล้ว นะแต่ก็ใส่เข้าไปให้เขาแล้วก็มาบอกว่าสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังมันเอียงมันเบี้ยวมันไม่ใช่นะครับเขาให้สเตอร์หน้ามาผิดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปผิดๆแล้วก็ไปโบยว่าเป็นปัญหาที่ตรงตัวอื่น นะฮะซึ่งตอนเนี้ยก็ให้เขาไปเปลี่ยนสเตอร์มาอยู่ นะแล้วคนที่จะมาคอมเมนต์บอกว่าเอาลูกศิษย์มาว่ามาแล้วอย่าคิดแบบนั้นนะครับ นะนี่คือถ่ายทอดประสบการณ์ที่เจอว่า ทำงานเนี่ยอย่างเงี้ยยังพลาดเลยถ้ามันละเอียดรอบคอบกว่าเนี้ยคุณก็โบยไปเป็นอย่างอื่นไปว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตรงนี้มันเป็นตรงอื่น ทั้งที่ปัญหาที่แท้จริงมันอยู่จากการที่เขาให้สเตอร์มาผิดแล้วก็ฝืนใส่เข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนเนี้ยระหว่างเนี้ยเดี๋ยวรอสเตอร์หน้าอันใหม่ที่ถูกต้องมานะดีนะที่แม่ค้าเขาบอกว่าเขาจะมาเอารถก่อน2 ทุ่ม นะ ถ้าเขาต้องรีบใช้รถเอารถไปขายขนมครกนี่ยุ่งเลยนะครับแค่สเตอร์หน้าอันเดียวเนี่ยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวรอเขาไปเอาสเตอร์มานะ แล้วก็อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะฮะสเตอร์เนี่ยนะครับตาสมอเรืออะไรเนี่ยนะฮะนะ อันนี้เวลาครูเปลี่ยนให้ใหม่ก็พาทิศข้อหนานะครับ 428H เนี่ยข้างหลังนะครับข้างหลัง นะแล้วเดี๋ยวครูให้ดูงานสร้างว่าทางร้านเขาทำมายังไง สักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะ ท่านดูนะครับ อันนี้คือหางปลาข้างขวานะครับโอเคนะน่าจะเป็นของติดรถดั้งเดิมแต่ว่ามันเอียงเอียงเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้นะครับ ท่านดูหางปลาข้างซ้ายนะครับนี่เป็นงานที่มีชิ้นเดียวในโลกนะครับ ทำไมครูถึงบอกว่ามีชิ้นเดียวในโลก คือเกิดจากการเอาหางปลาของ Honda Wave 110i นะครับ แล้วก็ใช้ ธูปเชื่อมไฟฟ้าเชื่อม เพื่อขยายรู เพื่อให้มันเอามาใส่กับไอ้บูชดุมสเตอร์อันนี้ได้นี่นะครับดูเขาทำมานะครับ เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้นะครับคือการแก้ปัญหาที่พ้นภาระงานของร้านตัวเองไป นะแต่ถามว่า มันถูกต้องสมควรตามที่มันควรจะเป็นไหม นะครับ นะไอ้นี่รถมันวิ่งอยู่ในกรุงเทพนะถ้าต่างจังหวัดนั้นก็ว่าไปอย่างเนี่ยดูเขาทำมานะครับ นะแล้วตอนเอาออกจากบูธตรงนี้นะครับมันไม่ได้เอาออกง่ายๆนะเพราะรูมันไม่ได้กลมเนี่ยนะครับ ต้องมานั่งแคะนั่งแงะกันอยู่ตั้งนานอยู่เนี่ย นั้นก็ฝากไว้นะครับงานร้านท่านมันจบแต่เวลาไปทำร้านอื่นมันคือปัญหาสำหรับคนที่เขาจะทำงานให้มันถูกต้องเรียบร้อย โอเคนะเดี๋ยวรอ สเตอร์หน้าอันใหม่มาแล้วเดี๋ยวครูจะใส่ให้ดูว่าไอ้แค่สเตอร์หน้าอันเดียวเนี่ยแต่วินิจฉัยไปโทษอย่างอื่นว่ามันเสียนะครับ ขอหยุดวิดีโอไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับตอนนี้นะครับสเตอร์ที่ เอาไปคืนเขานะครับคือเขาไม่ให้คืนนะครับ นะฮะต้องซื้อใหม่ นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเล่นของเขาซะเละเทะไปหมดละ นี่นะผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้มาโม้หรือมาปากปั๊มใครนะครับนี่นะนี่คือสเตอร์ที่เขาจัดให้มานะแล้วทางเราเนี่ยก็ใส่ให้เขาไปแล้วมันก็ดังพอดังเสร็จก็ไปบอกว่ามันดังที่โซ่เพราะว่าสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังมันบิด นะครับแล้วพอครูมาตรวจสอบครูบอกว่ามันไม่ได้เป็นที่โซ่ มันเป็นที่สเตอร์ที่เขาให้มานี่ของที่ถูกต้องคือมือนี้ครูนี่ท่านดูนะครับ เดี๋ยวครูเอาตัวที่นะนี่ตัวแรกที่เขาให้มาคือตัวนี้ของใหม่ใส่ให้ท่านดู นี่นะท่านดูนะเอาแค่แบบเดินหน้าถอยหลังนะนี่ท่านดูนี่เห็นไหมครับนี่ อันนี้เพลาไม่ขยับนะเพลาสเตอร์ไม่ขยับท่านเห็นไหมครับนี่ นะอาจจะมืดไปหน่อยเนี่ยนะ แล้วตรงจุดเนี่ยคือจุดที่ใส่ตัวกิ๊บล็อกท่านดูนะจากกิ๊บล็อกเนี่ยครูดันเข้าไปเนี่ย ครูว่าเนี่ยเกิน5 มิลน่ะเกินครึ่งเซนน่ะเห็นไหมครับเนี่ย แต่ก็ยังใส่ของเขาไปจนได้นะครับตั้งโซ่ อะไรเสร็จบอกว่าเบี้ยว ทีนี้ได้ตัวใหม่มา นี่นะนี่ตัวใหม่แล้วนะเอาด้านที่เป็นยี่ห้อออกนะพาร์ททิศ นะครับแค่ part อะไรที่เขาให้มาเนี่ยมันก็คนละ part แล้วนะครับเนี่ย14 1510แล้วครูก็บอกว่าไปเอาสเตอร์หน้าอันเก่ามาสเตอร์หน้าอันเก่ามันเป็น14 1505เนี่ยนะครับนี่14 351เอ๊ะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวดูเลขให้ดีก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น14 1503อันนี้เป็น14 3510นะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะใส่เข้าไปเนี่ยอย่างยากเลยนะครับแล้วพอใส่เข้าไปเนี่ยท่านดูนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เนี่ยท่านดูเห็นไหมเนี่ยมันคอนน้อยมากเลยเห็นไหมครับ เพื่อให้ท่านเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะท่านดูนะที่เขาให้มาทีแรกนี่ครูใส่เนี่ยดูนะนี่ใส่เข้าไปเนี่ย พูดไม่สุภาพนะขออนุญาตเลยนะครับเนี่ยถอกเข้าถอกออกได้แบบนี้เลยครับเนี่ย แล้วก็คอนเดินหน้าเดินหลังอย่างเงี้ยแล้วใส่เข้าไปเฉยเลย นะแล้วไปบอกว่าสเตอร์หน้าสเตอร์หลังมันเอียงมันเอียงโซ่มันเลยดังมันบิด เนี่ยอย่างแน่นเลยนะครับนี่แล้วครูดันเข้าไปสุดเนี่ยใส่กิ๊บล็อกเข้าไปเนี่ยพอดีเลยครับเนี่ย ฝากท่านไว้ด้วยนะครับคือทำงานเนี่ยไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยท่านอย่าคิดว่ามันรถเก่าเดี๋ยวมันก็มันดังอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็ส่งงานไป ถ้าเป็นร้านท่านท่านคิดอย่างนั้นได้ เพราะครูบอกแล้วว่าคนที่โดนด่าคือร้านท่าน แต่นี่มันที่โรงเรียนคนที่โดนตำหนิคือครู นะไม่เช็คเลยสอนไปได้ยังไงทำส่งงานไปได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวครูจะทำต่อให้มันจบไปเลยนะครับเดี๋ยวดูว่ามันจะดังไหมอ๋อ ขออนุญาตใส่กิ๊บล็อก ก็กลัวจะบังมุมกล้องท่านนะครับ เนี่ยนะนี่ครูใส่กิ๊บล็อกนะดูได้เนี่ยมันโยกได้ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นะฮะคนละเรื่องเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเพื่อจะใส่ โซ่คล้องโซ่ใส่ข้อต่อแล้วเดี๋ยวจะมาหมุนให้ดูว่ามันหายไหมแค่สเตอร์หน้าอันเดียวเนี่ยนะครับขออนุญาตหยุดวิดีโอก่อน นะครับ ตอนนี้ครูคล้องโซ่ระหว่างสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังนะครับ แต่เนื่องจากว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเขาตั้งโซ่ไว้เขาบอกเขาตั้งได้ตามมาตรฐานละ ทีเนี้ยพอครูจะใส่ตัวข้อต่อโซ่เนี่ยมันใส่ไม่ได้ละ แล้วจากที่ครูทำคลิปไปครูเขาบอกว่า ถ้าในกรณีของเก่าเนี่ยท่านตั้งโซ่ไว้เรียบร้อยแล้วท่านถอดข้อต่อมาเนี่ย บางท่านเนี่ยพอท่านจะใส่ข้อต่อใหม่พอท่านใส่ไม่ได้เนี่ยท่านก็จะต้องมาปลดหางปลามาคลายน็อตเพลาล้อต่อไม่ต้อง นี่นะเดี๋ยวครูเขาบอกว่าสิ่งที่เทคนิคที่ครูนำเสนอไปให้ แล้วหลายๆท่านบอกว่าทำไมครูไม่ใช้ไอ้คีมปากจิ้งจกปากแหลมๆไอ้คีมตรงนั้นน่ะตรงปลายของมันน่ะมันมีฟัน เนี่ยมันจะไปทำให้บูทเนี่ยที่เราจะใส่ตัวข้อต่อเนี่ยเกิดรอย เห็นไหมครูจะคิดทำอะไรเนี่ยครูยังต้องรู้ว่าต้องป้องกันอย่างไรไม่ให้มันเกิดความเสียหาย ส่วนท่านจะใช้คีมปากแหลมอะไรนั่นคือเรื่องของท่านนี่ครูใช้นี่ครับคีมหุบแหวนปากตรงนี่แล้วทำให้ดูนะครับ มันใส่ไม่ได้นะข้อต่อนะครับถ้าจับโซ่มาลักษณะอย่างนี้นี่นะครับมันยังไงมันก็ใส่ไม่ได้ มืดหน่อยนะครับ นะฮะมืดนิดนึง นี่นะ มีนักเรียนนั่งอยู่ข้างหลังครูสองคนเนี่ยนะบีบไปเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ตัวข้อต่อ แต่เดี๋ยวตอนใส่เนี่ย มันมืดนะครับมันอยู่ข้างหลังครูอาจจะ ใส่ไม่ตรงรูหน่อยนะครับนะ เนี่ยนะฮะเข้าแล้วเห็นไหมครับเนี่ย เพราะนั้นพอทำอย่างเนี้ยครูก็ไม่ต้องไปตั้งโซ่อะไรใหม่ นะแต่เนี่ยพอใส่อันนี้สเตอร์เข้าไปถูกเนี่ยมันตึงนะครับเนี่ยมันตึงแต่ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ครูก็ใส่ตัวแผ่น ประกบ นะใส่แผ่นประกบก็ดูด้วยนะบางทีมันมีเม็ดกรวดเม็ดทรายไปคาเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้ใส่ตัวกิ๊บล็อกแล้วไม่เข้าร่องแล้ววิ่งไปมันหลุดต้องดูให้ดีนะครับ นะ มันเป็นงานทาง mechanic เนี่ยนะบางทีบอกว่างานหยาบๆจริงๆแต่มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับนี่ใส่ตัว กิ๊บล็อกข้อต่อ มันหมุนไปทางนี้นะไอหัวกลมๆอยู่ทางนี้หางผ่าอยู่ทางนี้ ปกติครูจะต้องบิดหน่อยนึงนะครับทีนี้เขาตั้งโซ่ไว้ตึงนะครับเพราะว่าสเตอร์ที่เขาใส่ไปทีแรกมันผิด
เดี๋ยวปรับมา ตึงไป
โอเคนะครูก็ลองนี่นะเคาะดูนะครับไม่หลุด เดี๋ยวครูจะหมุนทั้งที่มันตึงนะครับ <laughs> ดูที่ว่ามันดังเหมือนเดิมไหม เนี่ย ไม่มีเสียงแล้วครับทีแรกมันไม่ได้ดังอย่างนี้นะมันดังแคลบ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  เพราะนั้นท่านไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแค่เอาสเตอร์มาให้เนี่ยซองมันก็เขียนอยู่นะครับเนี่ยซอง
เนี่ยซองมันจ้ะ
เนี่ยนะซองที่ทางร้านเขาจัดมาให้เห็นไหมครับเนี่ย นะจอมไทยอาซาฮี H H คือ Honda DR คือ Dream 428 ฟอนต์ 14T เนี่ยแล้วสเตอร์คือตัวเนี้ย เนี่ยแต่ที่ไปเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยนะครับ นะจอมไทยอาซาฮี S คือ Suzuki RC 428 F คือฟอนต์ล้อหน้าสเตอร์หน้า 14T นั้นฝากไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเขาให้มากูก็ยัดใส่แล้วกูพอมันมีปัญหาก็ไปโทษอย่างอื่นนะครับ นะอย่ามาดราม่าอย่ามามาม่ากับครูนะครับอันนี้คือผมก็ให้ความรู้เป็นประโยชน์กับคุณ แล้วไอ้ที่ผมบ่นเนี่ยผมไม่ได้ไปโกรธไปอะไรเขานะครับมันเป็นการสอนให้เขาเนี่ยรอบคอบกว่าเดิมขึ้นไป นะครับแล้วเสียงผมก็เป็นลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นะชัดเจนนะครับหมุนให้ดีพี่ปุ้ยหมุนดิเอา นี่ยังไม่ได้ตั้งมันตึงอยู่เนี่ย
มันตึงอยู่จ้า
เนี่ย นะไม่มีเสียงดังเหมือนที่ทีแรกเขาบอกดังแคบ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 ไม่มีนะครับ
มันก็ตึงอยู่
นั้นก็ขอบคุณมากนะครับที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็ไอ้แค่สเตอร์หน้าอันเดียวนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ